นี่จ้ะ
บ้าดปลากดคัง
ปลากดคัง
โอ้ยพี่น้อง
บ่าวแอร์หมานจ้ะน้ำเดือดแล้วจ้ะปลาเอาลงมา
อืม อืม
คือบ่ล่ะว่าติ
เออแม่ครัวเพิ่นว่าเพิ่นจัดการเองซั่น
โอ้ฟดลวงๆแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดเคยยังคือตะยาน เออ ก้มเข้าไกลๆแน่นายผู้ตำตำซีแห้งมือสิบ่หมุนจิ้วซะติมะนาว
พริกผงเอา
หอมผักหอมเปรย์หอมมันผักซี่กินเนาะห่วยๆอยู่
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไออิสานบ้านดงน้อยจ้า
กำลัง ปอกหอม
คำคำแรงๆพี่น้อง
ปอกหอม น้ำตาไหลเลยด้วย
บ้าน ว่าสิไปทงไม่ได้ไป คำนี่สิกินแรงเฮียนประตูจ้ะ
เดี๋ยวจะเอา
มันสิได้หยังกินมื้อนี้
เมนูมาให้พี่น้องเบิ่ง
มาเบิ่งกันนะมีหยังแหน่
นี่จ้ะ
บ้าดปลากดคัง
ปลากดคัง
โอ้ยพี่น้อง
บ่าวแอร์หมานจ้ะ
อืม
แต่ว่า
ปลากดคัง
เอามานี่บ่ได้ฝากเลยพี่น้อง
เป็นหยัง
เอามาขอค่าน้ำมันคือ
เตะบ้านมาขอเขา
เดินทาง
<laughs> พี่น้อง
ขอค่าน้ำมันเดินทางกลับ
ไปบ่มีเขาบ่ได้กินเด้ปะนะ บ่ได้มีเขายังสิให้ปะนะประพิษมีเขาบ่ล่ะประพิษ
ขอค่าน้ำมัน
เต้กันบ่มีเขาบ่ได้กินเด้เพิ่นว่า
บ่ได้บ่ได้เอาเขาเด้เขามีอยู่
ขอเขา
ประพิษมีแต่น้ำมันค่ะน้ำมัน
นะ ประพิษมีแต่น้ำมัน
ประพิษบ่ได้เฮ็ดนาเลยจ้ะ
อืมบ่ได้เฮ็ดนาก็กินน้ำโมนี่ล่ะ
ประพิษก็สิมาหาขอกินนำหมู่คือกัน
กินน้ำแม่น้องไอ้นี่ล่ะเอา
เขาเขาน่ะมีอยู่แต่ว่าสิขอค่าน้ำมันนะ
อืม ได้ค่าน้ำมันอยู่ดอกอืม
ปลาตัวใหญ่แท้
ปลากดคังไงมื้อนี้กินแลง
ต้มมันนี่ล่ะ
เฮียนประตูแต่ว่าเจ้าของเฮียนไปไสบุ
แต่แซ่บคัก
บ่อยู่
จักไปทางไหนบ่เดี๋ยวคั่วปลากันเด้อ
อืม เอา ว่า
นั่นติด
เอาไฟบ่ทันได้ติดติ
บ่
<laughs> มื้อนี้เราสิเฮ็ดหน้าบ้าน โล่งๆ สบายจ้ะมื้อนี้ ไฟบ่ทันได้ดังนี่ล่ะผู้ใดเป็นคนดังมาเด้อ
ดังแล้ว
ติแม่น้องบ่ติดติ
แม่น
<laughs> เอากัน ดัง ฮะ ห่วย ได้ติดบ่
เดี๋ยวนั้นมันติดอยู่แต่ว่า
ติดไปเอาเอา เด็กแล้วเฮาบัดนี้บาดเข้ามาแล้วพี่น้อง มาแต่หน้าแล้วเอาเอาเอา ลงมาลงมา พูดน่ะ <laughs> โอ้ย ไปหน้าก็ต้องขี่รถกลับมาก็ต้องขี่รถ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมือพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
หางไหน ฮะ
ไปจังไหนวางไหนนั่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 นนมเย็นหัวจักประจบประพิษเป็นไงอืม
หางไหน
เอา
ย่างเอาดอกไปกับก้อน
เอาติดแล้วบัดนี้
ไปไปเขาโค้งเขาโค้งไป
ไปไปไปเข้าไปเข้า
ไปเขาโค้งเขาบอนบอนบอน
ไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านห้องกาแฟ อืม
กาแฟอีบอลทุกคนไปกาแฟ
อืม
พี่พ่อยบ่มาดอก
เอา เอามันเป็นจั่งใดแม่น้องไผก็เอาขึ้นเอาลงอยู่ไฟขึ้นลุกแล้ว
บ่แม่นมันนั่น
หือ
ห่างบ่ได้ประตูใส่ฟืนจนว่า
<laughs> ฟืนหลายโพดติ
เตามัน
เออ
เอาหม้อเอาก้นหม้อลงบ่ได้
จ้าสวัสดีจ้า
เอา ดังไม่ยังนั่น
อันนี้อันถุงส่งปลาเบ้าหน่อยเอามาฝาก
ปาด
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ๋ออันนี้ของผู้ซอย
โอ้
เอาโอ
หลงค้น
ยหลงคน
อันนี้ของผู้ซอยพะนะผู้ซอยโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ปาดว่าส้มปลาแซ่บ
บ่าวน้อยนั่นมาฝาก
อ่า
อืมส้มปลาเพิ่นแซ่บคักเด้
อันอัน อันหนึ่งอันแบ่งให้อันพอหน่อยไปกินน้ำเด้อผู้ซอย แบ่ง
แบ่งไป
แบ่ง
ทางกาฬสินธุ์
เออแบ่งปัน
สิได้หยังไปฝากน้อเฮ็ดบัดนี้
แบ่งปันพี่ปันน้องกินน้ำกัน
บ่มีแนวฝากมันผู้ช่วยข้าวก็บ่ทันได้เกี่ยวดอกข้าวบ่ทันถอกเลยสิบ่ <laughs> ข้าวอันดองก็ถอก ปีนี้ซุปีได้ข้าวอันดอพอได้ไปฝากกันปีนี้ข้าวดอเราก็ถอก
เขาบอล
ทันได้เกี่ยว
มามา
เพิ่นบ่เป็นหยัง
พี่น้อง อืม
เพิ่นว่าบ่เป็นหยังรอได้พะนะว่า
บ่ รอได้ก็พู้นล่ะหลังปีใหม่พู้นล่ะข้าวถอกพู้นล่ะอืม
รอเขาใหญ่พุ่นล่ะแม่นเขาดอมันเพิ่นว่าบ่าวแอมาอีกยามใดเพิ่นล่ะ
ข้าวดอ
ดอบ่หลาย
<laughs> ข้าวดอ
ดอห้องเดียว
อืม ข้าวดอห้องเดียวว่าท่าน ฝากพี่น้องเพิ่นว่าประพิษก็บ่ได้
มาแม่ลูก
ยังน้องไผได้หยังมา
นี่ตำอันตำบักหุ่งสู่ลุงหยุดกินก็ได้เท่าเกียเทศกันหลายๆ
อ๋อได้พริก ครับอืม หือ
พามันไปเขาบอนแน่บักลาไปบอนมีไปไป
ไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไปพามันไปโลกไป
บ่คน
ไปพ่นพ่นพามันไปบอนไป
อืมเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไปเร็วๆ
ย่ำจ้ะ มีมะเขือเทศหัวหอมตะไคร้ข่ามาแต่เมืองเลยจ้ะใบมะกรูด <laughs> ข่าใหญ่
เออ มาแต่เมืองเลยแม่นบ่พี่น้องอืม
ข่าเหลืองจ้ะ
อืมเอา มาปลูกสวนเฮา
ข่าตะไคร้
มันสิติดบ่ติดยากยากปลูกข่าเหลืองพี่น้อง
ปลูกอันอย่าปลูกเลิก
ติเพิ่นไม่ปลูกลึก
ปลูกตื้นๆ
โอ้ยสิเลิกเฮ็ดตื่นก็บ่ติดจักเที่ย
ปลูกข่า
จ้า
จ้า
แม่นหยังนี่
สิแจก
โอ้ยแม่ม่วนสิแจะ
อ๋อค่ะแม่ม่อนก็อยากเอาไปทำบุญนำ
อัน อันสิบ่แจกผู้ละดอกติ <laughs>
อ้าวป้า
แม่ม่วนสิบ่แจกผู้ละดอกแท้เอาไปบูชา
ผู้ละดอกได้ติแม่ม่อนสิเหลือบ่ล่ะฮะ นี่สิเอาไปบูชาเอาไปบูชาไว้พระอาจารย์อัน
ป๊า ดเออ บ่อยากอันนั้นเดะเนาะ ขอบูชาจักดอกแหน่เด้อพู้นงามคักงามแหน่
เออไปขอ บูชาลัง
<laughs>
มันลังไหลมาลังไหลขึ้นไปหาคุณนิโค นำเด้อลำลำด้วยด้วย
ป๊าดขอไปบูชานำแหน่เด้อแม่ม่อน เพิ่งอยู่จะใกล้
อย่าสะขาวหลายแล้วแม่ล่ะ
เอาเอาดอกเหลียงๆก็สิเอาอยู่เด้
แม่ม่อนน่ะ แม่ม่อนสิได้ใช้บ่
ดอกเหลียงๆก็สิเอาอยู่ ของแท้นั่นดอกเหลียงๆนั่น ปาดมางามแท้
มาแจได้หนองไผ่
แม่น้องไผ่มาแม่น้องไผ่มาแจะ
อุ๊ย ของแท้ตัวนี้
เอา
ดอกไม้แท้เดะนี่
โอ
ดอก้ไม้สด
ย
ดอกไม้สดเดะเนี่ย
เอาไปใส่อันนั้นเฮา
ดอกไม้สด ไอ้ว่ากันยังว่าดอกไม้สดที่แม่ม่วน้มันยังหูจัก
โอ
ปาดช่องงามแท้
หอมหอม
เอาแต่ไปบูชา
เอาไปหั่นพระ
ป๊าด
ฮะ
เอาไปใส่
ไปใส่หั่นพระ
เออ
แจกันนะไปใส่แจกัน
บ่อยากแกะมันงามเลย
ไปใส่แจกัน
อืม บ่เพิ่นนั่นเพิ่นใส่อันนี้มาอยู่โพลาโฟมมั้งหั่น
อือ อืม
โพลาโฟมมันใส่น้ำ
มันเลยสด
บ่อยากแกะก็จำเป็นอยากแกะ
จำเป็นต้องได้แกะโอ้
โอ๊ยบ่อยากแกะล่ะแต่ว่า
ย อันไหนสิเสียบดอกไปหัวบอนน่ะ
เออ
<laughs> บุ้ยสิเสียบไป
แต่ว่าอั่นมันคือเงินแหมมันก็ต้องใช้เนาะ
บูชา
แนวใส่
<laughs> มันงามแหม
มันก็ต้อง
ดอกไม้เสียใส่แจกัน
เออ
คุณคุณนิโคว่าเอาบ่ได้เอามาไว้ให้ซื่อๆเด้บ่ได้มา
ไว้
<laughs> ก็งามเนาะ
เบิ่งเด้เพิ่นว่าให้ใช้นำ
เอ้
งามเนาะก็จะเอา
ย
เพิ่นว่า
เบิ่งอยู่นั่นล่ะ
อืมอืม
ทั้งใส่ทั้งเบิ่งล่ะ
แม่น้องไผ่เป็นนางเฝ้ามาแจะ
เบิ่ง
น้ำเดือดแล้วจ้ะปลาเราลงบัดนี้
อืม
หมื่นหนึ่งสิอยู่บ่
ปลากดคังพี่น้อง ลงไป โอ้ย อืม
แล้วเดี๋ยวเบิ่งมาเป็นดอกไม้
ปิ้งบักพริกจ้ะตำจักหน่อยบ่เอามือบีบดอกมันสิอั่น
ออกหอนมือว่าติ
หลงไปใส่ตาแล้วก็สิแสบตา ตำพอบุบๆจ้ะ ชูรสใส่ เกลือจ้ะ เกลือจักครึ่งช้อน
บัดมื้อวานนี่ลมเย็นวิววิววานฝนสิไปเดะบัดมื้อนี้แลงนี้บัดเป็นอากาศนิ่งๆเนาะ
น้ำปลา อันนี้พริกที่เราตำไว้บางหั้นจ้ะลงไปเลย โอ้
แม่นหยังอีก
ลืม
ลืม ฝีมือเด้เพิ่นนี่
สวัสดีครับบ่าวแอลุงน้ำโขงครับมื้อนี้รับหน้าที่ สับหมกฮวงพี่น้อง
คือบ่ล่ะว่าติ
เออก็เลยเออครับ
เออ
แม่ครัวเพิ่นว่าเพิ่นจัดการเองซั่นว่าพี่น้องเพราะว่าปลากดคังก็พอดีคั่วพี่น้องมันบ่ใหญ่เกินครับ ใหญ่เกินก็สิได้คั่วให้เนาะครับเนาะ
อืม
อ่ะมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ต้มยำ
โอ้แซ่บบ่แซ่บก็สิได้ซิมตั่วบักหุ่งบ่าวแอเป็นคนลงมือเองเลย
อืม
เพิ่นว่าบ่าวแอกลับบ้านง่ายบ่น้อบัดนะ
พุ่นละมื้ออื่นพุ่นละครับ
กลับบ้านแล้วติ
แม่นเดินทางกลับบ้าน
เอ้าไป มื้อนั้นว่างมื้อวานนี่น้ำซีขึ้นเด้บ่าวแอ
อืม
โอ้ย
จังว่ามันมันหาที่อันนั้นว่าน้ำทั้งที่มันหาที่ลงมา
แถวทวัดอั่นดินแดงไหม
อืมน้ำมันผะมันมามันผ่านผ่านมา
น้ำซีไหม
ทั้งพุ่นแถบโอ้ยมันลง
เป็นได้น้ำโขงก็สิ
ลงคักอยู่ครับผมแต่ก็ยังแรงอยู่
ติลงแล้วติ โอ้
ก็พอดีแหละครับออกพรรษา
พอดีหาปลาเนาะ
อืมพอได้หาปลาได้โชคมานก็ได้เที่ยวออกพรรษาแล้วครับ พอกับลำโพงข้างครัวได้พี่น้อง
เอามีมนต์แค้นบ่ติอันแนวนั่นเพิ่นน่ะ
เออสิบมือเลยแปดมือ
บู โอ้
อืมแปดมือ
ลำโพงข้างขวาติฟังขวา
ลำโพงข้างครัวฟังครัวได้พี่น้องเด้อเห็นบ่าวแอแล้ว
โอ้ห้าเที่ย เอฟ ซี อยากไปพ่อเบ้าแอก็อยู่ลำโพงข้างขวาแล้วติ
แต่เด็กๆจักน้อยครับเพราะว่าวัยรุ่นหลายก็สิไป
เออ อืม
แต้มเปียอยู่แถวลำโพงฟังครัวแหละครับ
เอา
พร้อมกับทีมงาน
พ่อจะไปมวนน้ำเพิ่นลังเทียเนาะ
ครับอืม ก็ได้ไปย่าง
โดนๆได้ไปเที่ยวเที่ยนึง
แมน
นมเย็นเด้อพี่น้องนอนอยู่นี่ อ้วนอุ๊กปุ๊กนมเย็นหวัดดีก่อนหวัดดีครับก่อนเอานอนพออย่างนี้รุ่นเปิดพัดลมให้เขาครับนี่ กลางมุ้งเปิดพัดลม ทางนี้มันผู้บ่าวใหญ่ เสี่ยงเมียงเพิ่นนอนอยู่นี่ อีสาวหลาก็สินอนอยู่นี่ นี่ กาแฟกาแฟหวัดดีแน่หวัดดีแน่ล่ะ โอ้ยกลางมุ้งให้แล้ว เปิดพัดลมให้นี่นอนดีคักเด้พี่น้อง ก็อยาก ให้พี่น้อง เอฟ ซี สามฐานเสียให้ได้เห็นว่ากะมาแต่ทงไห้ทงหน้าเขานอนจังไดเนาะซั่นดอกเอ้าให้เขานอนก่อนบัดนี้ ภาพรวมครับ เขานอน ยุงก็บ่กัด คันอากาศร้อนๆต้องเปิดพัดลมให้เขาครับคันอากาศหนาวๆก็ ก็บ่ได้เปิดเพราะว่าลมเย็น ก็มีกาแฟมันร้อนเนาะสาวดำเพิ่นร้อน ก็ต้องเปิดพัดลมให้เขาพู้น เตรียมกรงผือเรืออยู่พู้น ผู้บ่าว นมเย็น เอ้าเนาะไปเบิ่งเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนำกัน ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เห็นดอกว่าเพิ่นอยู่นี่เนาะสามทหารเสียเนาะเพิ่นว่า โอ้ฟดลวงๆเลยพี่น้องเอ้ย น้ำแดงองตรง หอมพริกเผา
ปรุง
ห่วยๆปรุงแล้วหิวข้าวนำแล้วเด้บัดเบิ่งทรงหอมแล้ว
สิปรุงได้บัดนี้ ปรุงแล้วใส่อัน เอาปิ้งส้มปลาบัดนี้
ส้มปลามาปิ้ง มันตามหลักวัยรุ่นบ่อยากให้ปิ้งแล้ว
หอม หอมลงจ้ะ หอมผัก
โอ้ยเสียงหยังคือเป็นตาย้านแท้
ชีลง
พูดเสียงรถติ
แล้วก็สิบีบบีบบักนาวใส่จ้ะบัดนี้
อันมาเบิ่งทางนี้เนี่ย
เออ
ทางพุ่นกำลังแกะดอกไม้
ทางนั้นบ่อยากเบิ่งปานใดดอกอยากเบิ่งทางนี้เด้มันท้องเป็นสีต่างๆแล้วเด้มื้อนี้ โอ
หยัง้อีก
เสียงนกเขา เอ้าเป็นไรจังได๋จังว่าจั่งซั้น <laughs> มันบินอยู่เทิงฟ้าแม่นกแม่ นี่มันไล่จุกๆๆๆจังได เอ้า อืม เพิ่นเฮ็ดหยังนอม
นี่จ้ะ
แม่ยังเฮ็ดคุรุนกิเลนอยู่ว่ามันไข่ปลา โอ้หอมห่วยๆ เอ้า ซีมึงดูซีมึงดูเฮ็ดแล้ว ฝีมือแม่น้องไผ มื้ออื่นก็สิเดินทางกลับบ้าน
แต่ว่าเติมบักนาวอีกหน่อยหนึ่งจ้ะ
เจ้เออถือใจข่อยอยู่คันว่าซั่นอันสีอ้อยๆมันจังส่วนสดตัวอัน
แม่น แม่น
ต้ม
ส้มปลาพี่น้อง
ทั้ง ปิ้งส้มปลา
อ๋อ เป็นส้มปลาผู้สวย
เอา ปิ้งช่วงนั้นเลยติเพื่อไปตองกบน้ำอยู่
นี่แล้วเราก็ประกบเลยนี่ แม่น
ยังกี่ไรก็ต้องไปสีกน้ำเลยจักตัวสองตัว
พ่อบ่ แม่น
แนวมักเนาะกินกับพริกดิบอีก
โอ้ยสุเทียกินยากกันกินเด้
เจ้
ใส่มือเนี่ยเอาอีกก่อนมันสิบ่พอกันกิน
เอา อืม
โปะลงเทพี่น้องอือ บัดนี้ เบิดเลย
ไปเอาไปปิ้ง
พี่น้อง
ลงมือ
เอาไปเสิร์ฟให้ดอกเอามา
ตำหู ว่าจะตำแล้ววะติ
โอ้หอมอยู่ พวนน่ะพวนพวนหุ่น
<laughs> ก้มก็ไกลๆแน่ๆผู้ตำตำซีแห้งมือเลยจะบ่หมุนติ้วซะติ น้ำตำหูก็ตา
นี่แล้ว นี่แล้วป้องแล้ว
โพกเด้ <laughs> สิล้มมวยติวะติ
นี่แล้ว
<laughs> เออ
<laughs> ลองเบิ่งกันแล้ว เนาะพี่น้อง
สากกระเบือล้างแค้นอีกแล้ววะติ
ซิมกันนะ
เออ
อันเส้นบักหุ่งบ่าวแอเด้เนี่ยฝอยๆ
อืมเส้นเมืองเลย
บักฮุงเมืองเลยเพิ่นลงมือย่ำพร้อมเด้อนี่ตำฝักพร้อม
อืมแบบ
น้ำตาลมาใส่จักหน่อย
นั่นว่าแล้วว่าบอกว่ามันเค็มปลาแดกอ่ะมัน
สีสี อืมอืม
มันบ่ได้เค็มมันต้ม
มันเค็มเนาะ
สม
สมไปลอย
นั่น
<laughs> ใส่บักนาวหลายขวด
ไปใส่บักนาวหลาย
อืม
เอา
บ่อึดบ่แซ่บแล้วบ่เป็นว่า
อืม ถือใจไปยังรุ่นแล้วครับว่าซั่นมาถือทางแน่แล้วว่าซั่น เอาทางนี้มันปิ้งปลาสม
บักนาวหลายก็ดึกไปอีกสองเปียงแล้ว
กินส้มปลา
ตอนแรกแซ่บแล้ว
อืม
เห็นบักนาวหลาย
<laughs> บักนาวหลายพี่น้อง
โอ้ยเอาโดนแล้ว
เห็นบักนาวหลายใส่หน่วยสองหน่วยไปเลย
เอา
<laughs> บักเอิกก็พอแห้งบักนาวตื่มไปอีก
แต่ว่าซีมก่อนไปเอายาเสือเพื่อเก่าเลยเจ้า เอาเป็นได้ปลาสมห่อ
ไปแล้วล่ะ
ใกล้แล้ว
แล้วไปแล้ว
สุกแน่บ่สุกแน่น่ะมันจังแซ่บ
ห้อยบ่ได้เด้ปลา
เตี้ย
<laughs> ต้องสุก
เจ้าตำซ้ำนั่นมันว่าไปตำตัวได้ป่ะนี่
เอาเอา เอาเบายาตำบักทั่ว
เอา
มาคนละอย่างเนาะเพิ่นตำเองดอกเพิ่นลงมือเอง
ถั่วก่อน
บักเผ็ดนี่ใส่หน่อยก็บ่ใส่หลายก็บ่เผ็ดดอกเพิ่นว่ามาเจ้าของตำเอง
ว่า
ถ้าบ่กิดจัดก็อัน เติม
บักนาวติ
พริกผงเอา
เตี้ย หอมผักหอมเปรย์หอมมันผักซี่กินเนาะห่วยๆอยู่ ในการนี้เด้อคุณ ในการนี้เด้อว่าติ โอ้มันสุดเท่านั้นแล้วปลาน้ำโขงนี่เนาะ หากินยากอยู่เด้ เอา นี่น้องไฟตักมันเด้อบ่นี่
ไปบูชาได้ก็ลองเบิ่งซะแล้ว
ภาพรวมของบรรยากาศข้าวแลงครับหน้าบ้านวัยรุ่น ต่างคนต่างเฮ็ดซอยกันผู้นั้นเฮ็ดอันนั้นผู้นั้นเฮ็ดอันนี้ครับ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนล่ะครับมาโฮมแลงมาซุ่มแลงนำกันกับหมู่วัยรุ่น บ่าวแอร์กับแม่น้องไผก็สิได้เดินทางกลับบ้านกลับสองทางเชียงคาน ทางเมืองเลยพุ่นล่ะครับ ประมาณตีสองตีสามกลับบ้าน เอา ผมบ่าวแอร์ตำถั่วโป๊กโป๊กโป๊กอยู่พุ่น
ต้มปลาสุกแล้วหอมห่วยๆอยู่
นี่เนี่ยเราจิตเพี้ยนไม่ยิน
เอาต้องทำ
ถาม
เอาเพียงได้อยู่ห่างกี่ตัวนี้
อันนี้คือเหลือตะกะ
อืม เนื้อสีแดงครับต้มปลาน้ำโขง ต้มหางแดง มีส้มปลามีตำหุ่งแจ่วแมงดาพอน้อยซอยเดิม พร้อมตำถั่วของบ่าวแอ มาเด้อ เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนล่ะครับมาซุ่มแลงนำวัยรุ่นนำ ทีมงานบ่าวแอรุ่นโขงแซ่บๆนำกันครับ อืม ไทยกรุงเทพพู้นแหล้วบุญซีมเนาะ
ของแท้
แม่น
โอ้ยได้หนัง้ซะแม่
โอ
อืม
พุ่นน่ะ
คนสิโชคสิหมานตัวนี้
อืม
รสชาติผ่านบ่
อร่อยแซ่บ
เด้ออร่อยแซ่บเอ้า
สุดยอดสุดยอด
มามามานี่
อ๋อของ
ข้าวเหนียวมันติดมือเนี่ยล่ะจังมันถึกมันจังเป็นนั่นนั่นเนาะ
แม่ก็อุ่นแล้วก็เหนียว มันเหนียวอยู่เพราะหยัง
มันจังคือของแท้ตัว
แจ่วขมเฮาหมดติ
ห่วย
มาเด้อจ้ะ
บอก
เด้อครับ
มามามาโฮมแลงนำกันพี่น้อง
มื้ออื่นก็สิเดินทาง กลับบ้านแล้ว
อืม
โอ้กลับเมืองเลยบ้านอยู่พี่
กลับบ้านไปนะ
บ้านอยู่พี่เด้
เอาลืมบ้านแล้ว
ระเบิดระเบิดแล้วแม่น้องไผ
บ้านสามี
ของบ้านแล้วครับ
อืม ของบ้านแล้ว
กลับเชียงคาน
พุ่นละบัดนี้อยู่ดีมีแห้งแก้วเข่าพุ่นละบัดนี้
จังสิมายามว่าติโอ้ยบ่มาก็บ่เป็นหยังเกี่ยวข้าวเกี่ยวออกก็ได้เนาะน้องไผเฮาสองคน เฮ้ยปันกันคนละทง
ไปบ่ไปตัว น้องไผเกี่ยวเองก็ได้เด้อไป
อืม อืม
โชคเจริญหมดเลยบัดนี้
เออไปตากพุ่นแล้วเดินใหญ่ๆกว้างๆพุ่น
เดี๋ยวจัดจัดการให้ <laughs> เรียบร้อย
อืมบริหารให้
บริหารให้
แต่ว่าซุมื้อนี้มันก็สำบายเนาะมันก็ว่าแต่เขามันเหลียงมันหยังก็สั่งเพิ่นมาเกี่ยวโลดสำบายแต่ว่าปีนี้ก็บ่ทันรู้ดอกว่า
สำบายอยู่แล้วแต่ว่าตากที่มันยาก
ไปตากโชคเจริญยังวะ
เดี๋ยวจองคิววันเนี่ย
ไอ้ไปพุ่นยังใกล้อยู่แล้ว
เออบ่บ่ได้จอง
ยามยามนั้นก็ไป
ไม่ได้จอง
โอ้ยจองคิวอยู่ยามเกี่ยวนั่น
ซื้อโชคเจริญมากิน
อ๋อ
อืม
ตากคักขึ้นอย่างนี้ตาก
ลากคักมันตักเขาเนี่ย
อืมนั่น
คันฝนตกซะแน่กะ
ฝนตกยังกับ
เฮาก็ต้อง
นั่งเบิ่งซื่อๆฝนตก
จักสิเอาอันใดก่อนว่าติ
เริ่มตุ่ม
เฮ็ดคือบ่าวถนอมไว้ก็ได้
พิษกันจำจำปลูกยาเหรอปลูกยาจีแต่จีกับพิษกันย้อนฝนตกค่ำ
แม่นหมู่เพิ่น ปลูกว่านปลูกยาแต่สมัยก่อนเนาะ
ยามเจอฝนก็โอ้ยอยากเฮ็ดโดมไว้แต่ตากข้าวเด้อ
คือพอปีนั้นเนาะน้ำท่วมน้ำไหล
จะกลับเนาะ
น้ำมันไหลตาตาตเนาะ
ยังไงจะตัด
ปีนี้ก็ปีนี้ว่าบ่สร้างเด้ฟังเสียงบรรยากาศเพิ่นที่ว่า อาจสิฝนตกตุลาพฤศจิกาก็ว่าบ่สร้าง
แม่น
ฝนมันลา
อืม แม่นแม่น
บ่แน่เด้อ
บ่แน่เด้ฝนบ้านเราซุมื้อนี้
ใส่น้ำเขาเนี่ย
มันสิเปลี่ยนแปลงมันสิเปลี่ยนแปลงคือเป็นอันคือภาคใต้นั่นทางภาคใต้ยามเราเกี่ยวข้าวฝนตกเพิ่นทางเพิ่นเดะได้ยินเพิ่นว่าตามข่าวดอกว่า
เอาไปกิน
แซ่บแซ่บปลากดคังเพิ่นรุ่น
เอาตัวมาหาประเภทนะ
เป็นไดแม่ตัว
แซ่บเป็นปลาแม่น้ำโขงแซ่บคัก
อืมเอากินหลายๆเฒ่ากินหลายๆน้องไผเป็นไดน้องไผ
มันจะใส่แล้วเฮาก็บ่กินหรอก บ่ได้กินแต่ส้มปลา
บ่มีช่วยกินเลยหมดออกไปบ่มี
อืม
รุ่น
อืม
เดี๋ยวตัวนึง
อืม
เอาโอ้ยน้องไผเหงาผู้เดียวตัวนี้
เฮาว่าแดงปลากดคังแซ่บเฮาก็บ่กินมาดอก
เพิ่นสาแต่ส้มปลาแล้วส้มปลาแซ่บแซ่บแซ่บส้มปลาได้ว่าได้ไหม
อืม
ต้มปลากระแซ่บต้มปลากดคังกระแซ่บ
ลืม
อืม
กินอะไรแซ่บก็ลืมยับหาอย่างอื่นเด้อ
อืม
มันเดี๋ยวหา อยู่ไกลอันนี้ก็เลยได้กินแต่อันนี้
กินอย่ากินเทียหลายอย่างกินทีละอย่างอันใดแซ่บนำอันนั้นก่อน
ลุงก็ได้กินเดียว
สมควรจั่งอวยไปทางใหม่บัดนี้คันส้มปลาแซ่บนำแต่ส้มปลาไปก่อน
แบบย่าง
ปลาแม่น้ำโขงเฮ็ดจังไดก็แซ่บ
แม่นๆมันบ่คาวเนาะ
โอ้ ได้มาฝากในตู้หลายๆอยู่ดอกแบบนี้
บ่ บ่มันแซ่บอันปลาน้อยก็แซ่บเด้
ยังไปเนี่ย
แม่นตัวน้อยๆก็แซ่บ
ตัวน้อยๆแม่ปลาตัวน้อย
ปลาธรรมชาติ
ปลาน้ำโขงมันน้ำไหลมันไหลมันก็เลยบ่เป็นปลาบ่คาวเนาะปลาน้ำโขงนี่เนาะ
น้ำสะอาดเนาะน้ำบ่
แม่นๆหมุนไปเรื่อยๆ
บ่ปานน้ำใหญ่มันน้ำไหล
น้ำไหล
อันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยพร้อม บ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับแลงนี้มื้อนี้ผมรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ